เอ้ากระเป๋าเงินใครเนี่ย เอ่อขอโทษนะครับ พอดีผมเจอกระเป๋าใบนี้ครับ ตกอยู่ในบริษัทของคุณตรงด้านนอกครับ เผื่อเจ้าของจะมาเจอ คืนให้เขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวครับ เอ่อ คุณเก็บกระเป๋าเงินได้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ ขอโทษนะครับ นี่กระเป๋าตังค์ผม ผมขออนุญาตขอกระเป๋าตังค์คืนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ดีจังเลยเจอเจ้าของแล้ว งั้นดีใจด้วยนะครับ ผมไปแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
เช็คค่ะ เช็คเลย เช็คเลย
ขอเช็คเงินในกระเป๋าก่อน ว่าอยู่ครบหรือเปล่า ฮะ เงินหาย นี่นายขโมยเงินฉันไปใช่ไหม
เอ่อเปล่านะครับ ผมไม่ได้เอาเงินไปนะครับ
อย่ามาโกหก ก็เงินฉันอยู่ในนี้สองหมื่นบาท นายไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไป
หหายไปสองหมื่นเลยเหรอครับ
ใช่ เงินฉันสองหมื่นบาทอืมไอ้ขี้ขโมย
ผมไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะครับ
ก็ฉันทำกระเป๋าเงินหล่น และแกเป็นคนเก็บได้ แกไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไป
ใช่
อ่ะแหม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 ทำตัวเป็นคนดี เก็บกระเป๋าเงินได้แล้วเอามาส่งคืน โธ่เอ้ย ตอนที่แกเก็บได้อะแกขโมยเงินฉันออกไปแล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อย่ามาโกหก คุณประชาสัมพันธ์ครับ คุณต้องเป็นพยานให้ผมนะครับ ว่าไอเนี่ยมันเป็นโจรขโมยเงินผมไปสองหมื่นบาท
เอ่อ
จะเอายังไง จะคืนเงินฉันมาสองหมื่นหรือจะให้ฉันโทรเรียกตำรวจ
เรียกตำรวจเลยค่ะ
เอ่อผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
หรือว่าเงินอยู่ในกระเป๋า
ไม่ใช่ครับในกระเป๋านี้ผมมีเศษเหรียญอยู่แค่สิบกว่าบาทเองนะครับ
สิบบาทก็เอา
เอากระเป๋าคืนเข้าไป ไอ้พวกมิจฉาชีพ
แกพูดอะไรอ่ะ
อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าเมื่อกี้พวกคุณสองคนน่ะวางแผนชั่วอะไรกัน แล้วผมก็ได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
ที่รักจ๊ะ แถวนี้เนี่ยท่าทางจะมีแต่เศรษฐี แผนเดิมไหมล่ะ วันนี้เนี่ยสองหมื่นพอไหม
ดีมากที่รัก
อุ๊ย
หล่น
เอ้า กระเป๋าเงินใครเนี่ย
คนสมัยเนี้ยชั่วได้ใจจริงๆ แล้วที่นี้คุณจะเอายังไง
อ๋อ ไม่ต้องหรอกนะเอออ๋อที่รัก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  ว้า เงินอยู่ในกระเป๋า แหมขี้ลืมนะเธอเนี่ย เออมีมีมีธุระใช่ไหมธุระเออต้องไปธุระธุระก่อน ไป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 จ้าที่รักจ๋าไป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 
แล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณ
เออไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ
คราวหน้าคราวหลังเนี่ย ผมว่าคุณระมัดระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับ เดี๋ยวเนี่ยพวกมิจฉาชีพมันเยอะ บางทีการที่เราทำดีเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป เดี๋ยวเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ